สวัสดีครับพี่น้อง ท้องนาเราเขียวๆนะครับผม ข้าวน้ำซ้ำปลาหลังจากเจอฝน หลังจากฝนตกมากะ ข้าวก็ซื่นข้าวก็เขียวเนาะพี่น้องเนาะ อีกจักหน่อยก็ได้หว่านปุ๋ยหว่าน อั่น กล้าแล้วล่ะ อืม จักหน่อยก็หว่านปุ๋ยแล้ว พอข้าวงามก็หว่านปุ๋ยตัด ดกยงดกหญ้า อืม แล้วคนก็ตัดใบ เนาะ ให้มีน้ำจักหน่อยก่อน เพิ่นจั่งสิตัดใบครับผม ตอนนี้ก็พยายามดกยงดกหญ้าเนาะ คนที่อยู่กรุงเทพกรุงไทย เอ่อ ก็ฝากเงินมาให้พ่อให้แม่ซื้อปุ๋ยซื้อ เอ่อ ซื้อปุ๋ยซื้อหยังแหน่เด้อ ยาม เกี่ยวข้าวแล้วพันขึ้นมาเอาข้าว อืม พันขึ้นมาเอาข้าวเอาน้ำลงไปกินกรุงเทพกรุงไทยพ่อแม่ก็เอาข้าวต้อนนี่เนาะพี่น้อง กะเนาะ ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะช่วยเพิ่นแหน่ค่าปุ๋ยค่าหยัง อืม อ่ะโอเค พี่น้องบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเรา สวัสดีตอนเช้าๆครับผม บรรยากาศครึ้มๆคือฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้อง เน่ไปใส่ละแม่ อ๋อ ติ ไปยังกินละบี
แกงหน่อไม้
โอ้ บีแกงหน่อไม้พี่น้อง
แกงหน่อไม้
อือหือหน่อไม้สดๆมาจากนา
แม่น ใส่เห็ด
ใส่เห็ด
นางฟ้า
ใส่เห็ด ไปอีตู
ใส่ผักอีตู
อือหือ แกงเห็ดแต่เช้าเลย แกงเห็ดโอ้ยบ่แม่น
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ ใส่เห็ด
ไหน
อืม แกงหน่อไม้ใส่เห็ด โอ้มันกล้วย กล้วย เดี๋ยวขอไปมึง นี่นี่เล่นกับใหญ่อยู่
ไฟ
อาดบ้านไหมสุดยอด หกเนี่ยพี่น้อง อ้าว พากันบ่ทันออกจากมุ้งอีก ถอดไฟแล้วบ่
ไปแล้ว
ถอดปลั๊กไฟไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยว ถอด ปลั๊กถอดหยังก่อนเดี๋ยว เอาน้องบ่กุ้ม เหยียบเลยนี่มีช็อตเหยียบจังซี่บ่มีช็อตครับผม เห็นบ่ บ่มีช็อต เห็นบ่เอามือแหย่ก็บ่ช็อตนี่นี่ เอามือแหย่ก็บ่ช็อตครับผมเพราะว่าเฮาถอดปลั๊กนี่แล้ว เฮาถอดออกจากปลั๊กใหญ่มันแล้วมันก็เลยบ่ช็อต โอ้โหอยู่ในมุ้งคุณวะ เล่นอยู่ในมุ้งเล่นกับยายแล้วล่ะลูก ไปกับพ่อปะ ฮะ ไปกับพ่อปะ ถ้าน้องถ้าน้องให้ไปเอาไปหาหน่อยอยู่ห้องเด้อ เออดมกับนี่จะเปิดประตูไปเพราะว่าประตูแม่จ๋าบ่ได้ปิดข้างบนเด้อ เออ เล่นกับใหญ่อยู่ นอนกลางมุ้งเด้พี่น้อง ญาติยุ่งกัด น้องพิมพ์กับน้องไม้ ว่ามันหอมอีหยังหอมอีหยังวะ
บ่ทันได้ผ่าอยู่
หอมหมึกมี่ อยู่ในถุงนี่อีหยัง
มีคือกัน
หมึกมี่วะ โอ้ว่าหอมหอมหอมอยู่ เอาน้ำมันหมูท่ามีด
มันปาดยากไงมันยาง
อืมมันเป็นอย่าง เอาน้ำมันหมูท่า
ค่ะ
ท่ามีดท่ามือความแล้วยังบ่เป็นอย่าง น้ำมันน้ำมันพืชก็ได้น้ำมันหมูก็ได้
เออแม่เราปาด
คือว่าป่นกบ
แม่เราไปลกหญ้า
กบไหม
เออข้อยเฮ็ดบ่เป็น
จี
อือ
แกงหน่อไม้
แม่เราลกหญ้าอยู่บ่ทันได้ป่น
ผักอีหยังคือเต็มอยู่
บุ้ง
เอามาคั้นส้มบ่
มาแต่ นี่คือได้
เดี๋ยวถ้ามึงกบ ว่าน่ะสองแมวใหญ่หนึ่ง กบกบ เอฟเอฟเอฟใครอยากกินคั่วกบออมกบปนกบพี่น้อง นี่แหละกบหน้าเด้นี่ บ่แม่นกบบ่แม่นกบเลี้ยงครับผมกบหน้า เอา ถังไว้ บ่น้ำใส่บ่บี
บ่
เดี๋ยวมันสิตายดิ อ่ะเนี่ย ถ่ายเลี้ยวๆไปเลย เออน่ะกล้วย งานมันจะใส่ของน้ำมา โอ้ เปิดมาเออ เอาน้องไปเอาหยัง เอานมเอานมในห้องน่ะ เอานมอยู่ในห้อง เรียกน้อง ยามมาเช้า ยามมาสวยมากอะผิดกัน บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาเขียวงาม โอ้น้ำอยู่สาลดลงหลายอยู่ น้ำอยู่หนอง ขนาดหน้าฝนนี่นี่ ลดลงเยอะเลย บรรยากาศเขียวๆพี่น้องถ่ายบรรยากาศแม่เมืองให้พี่น้องสบายตรงสบายตา อืม ผู้ใดเฮ็ดงานมีเมียมาเมืองภาพบรรยากาศเขาเขียวๆก็สิมีแฮงก็สิมีกำลังใจเนาะ อืม ว่าบ้านเฮาอยู่จั่งใด อืม คนไปไกลบ้านก็คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ คนอยู่บ้านก็อยากไปเที่ยวว่าซั่นเขาเจ้าว่า อืม นี่ล่ะเขาเจ้าว่า คนกรุงเทพก็อยากเบียกรุงเทพก็อยากมาบ้าน คนอยู่บ้านนอกเฮาก็อยากไปหาความเจริญ แม่นบ่ล่ะ อืม แต่ว่าชีวิตจริงๆน่ะมันอยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นกำเนิดของเฮาน่ะมันจั่งสิมีความสุขพี่น้อง ลางคนก็ไปตั้งหลายปีหลายอันนั้นก็กลับคืนมามา เอ่อตอนเฒ่าตอนแก่ตอนเกษียณก็กลับมาอยู่บ้านคือเก่าเนาะอืม ตอนมีแรงตอนมีกำลังก็ สู้ๆกันไปแหละพี่น้องหาเงินหาคำก็เป็นเรื่องธรรมดาของ วงจรชีวิตอืม ชีวิตแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะ ไปหาเงินหาคำสร้างอนาคต อืม พอมีเงินแล้วก็กลับมา ลงหลักปักฐานอยู่บ้านเฮา นี่ล่ะก็ชีวิตวงจร อืม โอเคพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาให้เบิ่ง เนาะ เขาเริ่มเขียวแล้ว ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตามตาหน่อยครับผม สวัสดีครับ